สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้ออะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Four of Pentacles Nine of Wands The Star King of Pentacles Ace of Wands Inner Knowing Beginnings Hibernation and Regeneration Inspiration and Courage โอเค Say three times I don't care Just fuck it โอเค สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ตอนนี้ พลังงานของคุณน่ะ อาจจะอยู่ในช่วงแบบเหนื่อยๆนะคะ เหนื่อยๆล้าๆท้อๆ บางคนแบบมีความรู้สึกเบิร์นเอาท์ ไม่เป็นไรนะ เหนื่อยนะก็พักก่อนนะคะ แล้วก็ เรื่องบางเรื่องเนี่ย คุณไม่ต้องเก็บเอามาใส่ใจ ไม่ต้องเก็บมาเครียดมาคิดมาก คือบางสิ่งบางอย่างต้องปล่อยวาง อะไรทำไม่ได้ก็ช่างมัน ก็ปล่อยมันไป นะ คนเรามันไม่จำเป็นจะต้องสำเร็จไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่จำเป็นจะต้อง perfect ไปทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้ามันเหนื่อยนะ คุณสามารถหยุดพักได้ หรือ เรื่องอะไรที่มันไม่สมหวัง มันไม่ได้ดั่งใจ ก็แค่ just fuck it ช่างมันสิ ปล่อยมันไป เรื่องใหม่ๆ เรื่องอื่นๆ ก็มีในชีวิตคุณไม่ได้มีเรื่องเรื่องเดียวสักหน่อย ไม่ได้มีสิ่งเดียวที่คุณต้องโฟกัส สมมุติมี1 2 3 4 5เรื่องหนึ่งอาจจะแบบไม่ work เรื่องสองโอเค so so ไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ แต่มันก็ยังมี3 4 5ให้คุณต้อง สนใจอะนะ ถ้าคุณมัวแต่แบบจมอยู่กับไอ้เรื่องที่มันผิดหวัง เรื่องที่มันเสียใจ เรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ มันก็ไม่เดินหน้า มันก็เรื่องอื่นก็แบบหยุดชะงักหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมไพ่บอกว่า ตะโกนออกมา3ครั้งนะ I don't care I don't care I don't care ไม่สนใจ ช่างมัน ช่างหัวมันนะ อะไรที่มันแล้วไปแล้วปล่อยให้มันแล้วไปนะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะ พลังงานของคุณน่ะกำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่ จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มีเรื่องใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นอะไรเก่าๆ อะไรที่มันแบบ ไม่ work ไม่ได้ดังใจ หรือ พลาดพลั้ง ผิดพลาดไปแล้วช่างมันนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องอาจจะเหมือนกับจะเรียกว่าเก็บตัวก็ได้นะ เก็บตัวจำศีลหรือว่าอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆสักพักใช้สติ รวบรวมสติ รวบรวมสมาธิ อยู่กับตัวเองให้มากๆ โฟกัสที่ตัวเองให้มากๆ ถ้าใครที่กำลังคิด ที่จะเริ่มต้น อะไรใหม่ๆ ธุรกิจใหม่งานใหม่ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องคุยกับตัวเองให้เยอะๆ แล้วก็หาความรู้เยอะๆ นิ่งให้มากๆ พอนิ่งแล้วมันจะเกิดความรู้อ่ะ มันจะเกิดสติปัญญานะคะ แต่ถ้าคุณโลก คุณลน คุณจะนึกอะไรไม่ออก คุณจะคิดอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องแบบอยู่นิ่งๆ ทำสมาธิ โฟกัสที่ตัวเอง คุยกับตัวเอง ฉันต้องการอะไร ฉันอยากทำอะไร ฉันจะทำแบบไหนยังไง เก็บรวบรวมข้อมูลให้เยอะๆ เพราะ อีกไม่นานคุณจะเป็นช่วงที่คุณ ก้าวเข้าสู่ การเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนเกิดใหม่อ่ะ คุณดูภาพคนคนนี้ เหมือนเขาแบบจำศีลอะจำศีลเพื่ออะไร จำศีลเพื่อรอวันที่จะแบบ เกิดใหม่ <laughs> จำศีลเพื่อรอวันที่จะฟื้นฟูพลัง ฟื้นฟูพลังให้กลับมาสดใส กลับมามีพลังวังชา นะ ก็เหมือนคนที่พักผ่อนนอนหลับ พอตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่น มีพลังไปทำนู่นทำนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือจำศีลสักพักนึง ไม่ได้บอกให้คุณไปจำศีลหรอกนะ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบบอกว่าให้คุณหยุดพัก ถ้าคุณเหนื่อยนะ คุณก็พักก่อน ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ไม่จำเป็นต้องเร่งรัดตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เรื่องความรัก ถ้าคนที่มันไม่ใช่ คนที่ คุณรู้สึกว่าคุณพยายามมาเต็มที่แล้วมันไม่ work ก็ปล่อยวาง เขาไม่รักก็ช่างเขา ก็ปล่อยเขาไปนะ ถ้าแบบพยายามเต็มที่แล้วมันไม่ work เอาหยุดพอกลับมาพักก่อน กลับมาโฟกัสตัวเองก่อน ฉันต้องการอะไรกันแน่เนี่ย คุณต้องการความรักจากเขา หรือว่าคุณแค่อยากให้ความรักจากเขา ถ้าคุณแค่อยากให้ความรักจากเขา คุณไม่สนใจว่าเขาจะรักคุณตอบไหม โอเค คุณทำไปเลย แบบนั้น แต่คุณอย่ามาเรียกร้องว่า เอ้ย ทำไมฉันทำขนาดนี้แล้วไม่สนใจฉัน คือต้องบอกงี้ ไม่สามารถบังคับให้ใครมาคิดหรือรู้สึกอะไรอย่างที่เราต้องการได้ คุณจะไปบังคับให้เขารักคุณก็ทำไม่ได้ ในเมื่อถ้าคุณทำเต็มที่แล้วเขายังไม่รักคุณ ก็ต้องลองมาคิดทบทวน บางที เขาอาจจะไม่ใช่ของเรา มันอาจจะไปกันไม่ได้ คุณก็ต้องหันกลับมารักตัวเอง ลองอยู่กับตัวเองก่อน ลองมองคนใหม่ไหม คนใหม่อาจจะ work ก็ได้ เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ มีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามา แต่ถ้าคุณปิดกั้นตัวเอง คุณก็อาจจะไม่เจอ คุณก็อาจจะมองไม่เห็น หรือคุณก็อาจจะมองผ่านไป แล้วคุณก็จะวนอยู่ตรงเนี้ย วน loop ไม่ไปไหนสักที ไอ้คนที่คุณพยายาม คือจะบอกอย่างนี้ ถ้าเขาไม่รัก ทำยังไงเขาก็ไม่รัก มันอาจจะฟังดูแบบ อุ๊ย แรงอะ อุ๊ย แบบ ทำไมไม่ให้กำลังใจเลย แต่คือมันคือเรื่องจริง มันคือความจริง ถ้าเขาไม่ใช่ของเรา ทำยังไงมันก็ไม่ใช่ เรื่องบางอย่างมันก็ฝืนไม่ได้ นะคะ ก็แค่ go with the flow ปล่อยให้มันเป็นไปแหละ อะไรมันจะเกิด มันก็เกิดเอง ถ้าเขาเป็นของเรายังไงก็เป็น ทีนี้งาน ในเรื่องของงาน บางทีงานที่ทำอยู่ตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกเบื่อ รู้สึกเบิร์นเอาท์ รู้สึกแบบไม่อยากลุกขึ้นมาทำงานนี้อีกแล้วอ่ะ มันไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีกำลังวังชา ไม่มี passion ใดๆเลย มันเหนื่อยไปหมดเลย ลองมองหางานใหม่ดูก็ได้นะคะ มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลง หรือ ไองานที่ทำอยู่มันอาจจะไม่ใช่ทางของคุณ มีโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต และดีด้วย ดีกว่าเดิม สดใสกว่าเดิม เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คือบางทีอ่ะ การที่เราผิดพลาด การที่คุณ ผิดหวัง ในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ถ้ามองในแง่ดีก็คือมันเป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้เปลี่ยนโฟกัส ได้เปลี่ยนมุมมอง ในเมื่อสิ่งนี้ทำไม่ได้ ก็ไปหาสิ่งอื่นก็ได้ อย่างเงี้ย หรือแฟนเก่าคนนี้คบแล้วไม่ work ก็ต้องเลิกกัน ต้องจบกันไป ไม่เป็นไร คิดในแง่ดี ถือซะว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้หาแฟนใหม่ <laughs> อย่างนี้เป็นต้น มองให้มันเป็นแง่ดี คุณจะได้แบบ รู้สึกแบบไม่เครียดจนเกินไปนะคะ ในเมื่อเลิกกับคนเก่าก็โชคดีแล้ว เราจะได้มีโอกาสแบบไปมองหาคนใหม่ เปลี่ยนคนบ้าง เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ช่วงนี้ มันอาจจะเหนื่อยหน่อย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอสักพักนึงอ่ะ ไม่นานนะคะ เดี๋ยวคุณจะเริ่มกลับมาสดใส กลับมา มี passion ในสิ่งต่างๆ มากขึ้น อาจจะได้ แรงบันดาลใจ จากบางสิ่งบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ย ทำให้แบบรู้สึกกระตุ้นความอยากของคุณ กระตุ้นความรู้สึกของคุณให้อยากลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้มันผ่านช่วงนี้ไป ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอง ไอ้เรื่องอะไรหนักๆ อะไรเหนื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้น แล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ การเงินช่วงนี้ มันอาจจะไม่ค่อยคล่องมือสักเท่าไหร่ แต่ว่า พยายามนิดนึง นะ ถ้าใครที่อยากจะเก็บเงินเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามในการอดทนอดกลั้นมากหน่อย มากกว่าปกติหน่อย เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องให้ต้องแบบจับจ่าย จ่ายออกไปอะไรอย่างเงี้ย คือต้องตั้งสติให้ดีๆ อะไรจำเป็นก็จ่ายไป อะไรที่ไม่จำเป็นก็เอาไว้ก่อนนะ ถามว่ามีโอกาสที่จะแบบเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวได้ไหมมี แต่ช่วงนี้มันอาจจะค่อนข้างยาก ค่อนข้างตึงหน่อย แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวการเงินของคุณจะสดใสขึ้น เช่นบางคนอ่ะ อาจจะมาจากงานใหม่ๆ อย่างที่บอกมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีงานใหม่ๆเข้ามา บางคนเปลี่ยนงาน การเงินดีขึ้น หรือบางคนทำธุรกิจใหม่อย่างเงี้ยนะคะ สร้างรายได้มากขึ้นเป็นกอบเป็นกำ แต่ช่วงนี้มันอาจจะแบบว่า ทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ อาจจะต้องแบบพยายามเผื่อเงินสำรอง เผื่อเงินฉุกเฉินเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปฝืนตัวเองมากจนเกินไปจนเครียดจนแบบ กดดันตัวเองอะคือ อย่างที่บอกอะไรที่มันจำเป็นต้องใช้อะไรที่มันจำเป็นต้องจ่ายก็จ่ายออกไปนะคะไม่ต้องแบบพยายามเก็บ พยายามออมซะจนแบบว่าทรมานตัวเองแบบนั้นมันก็ไม่ดีนะคะบางครั้งก็ให้รางวัลตัวเองสักนิด อย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นแต่ไม่ใช่ให้รางวัลบ่อยๆนะ <laughs> ผู้อ่านเป็นนะ นิสัยเสียอย่างหนึ่งชอบตั้งรางวัลให้ตัวเองไม่รู้รางวัลอะไรไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลยอยากให้รางวัลตัวเอง <laughs> ให้เรื่อยเลยนะ นู่นก็รางวัลนี่ก็รางวัลให้รางวัลเกือบทุกวันอะ ไม่เอานะนิสัยไม่ดีนะอันนี้พยายามเลิกอยู่เลิกให้รางวัลตัวเองละ <laughs> เป็นรางวัลที่แบบโกงมากนะไม่รู้แหละ อยู่ๆก็แบบเอ้ยอยากกินนู่นนี่นั่นอร่อยอร่อยแพงช่างมันให้รางวัลตัวเองให้รางวัลอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ทุกวันนี้ยังหาเหตุผลให้ตัวเองไม่ได้แต่ก็คือให้รางวัลตัวเองนะแต่ก็ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนอะไรมันคือความสุขเล็กๆน้อยๆเราก็จ่ายไปถ้าจ่ายได้นะแต่ถ้าบางคนเนี่ยมีความจำเป็นจริงๆนะคือช่วงนี้จะเตือนแค่เรื่องเงินนะคะแล้วก็เรื่องของ ความเหนื่อยความแบบหมด passion อะไรต่างๆแค่นี้นะคะแต่ว่า แนะนำว่าเดี๋ยวคุณพักสักหน่อยคุณอยู่กับตัวเองสักพักตั้งสติดีๆเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป อย่าเพิ่งดิ่งอย่าเพิ่ง down อย่าเพิ่งแบบ คิดมากเครียดจนแบบว่าทำอะไรไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะทั้งงานใหม่โอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆนะ บางคนเนี่ยถ้าแบบจบกับคนเก่าเลิกกับคนเก่าเลิกกับแฟนปุ๊บเดี๋ยวแบบกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาทำสวยทำหล่อโฟกัสที่ตัวเองดูแลตัวเองดีๆคุณจะเฉิดฉายเป็น the star ขึ้นมาเห็นไหมคุณจะมีเสน่ห์มากมายจะมีคนเข้ามาสนใจคุณมากมาย ถึงตอนนั้นคุณอาจจะเป็นฝ่ายได้ชี้นิ้วเลือก มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาและดีด้วยดีกว่าเก่าด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียดายค่ะ นะหรือว่างานที่ทำอยู่ตอนนี้มันไม่ work มันไม่ดีมันไม่ได้ดั่งใจลองมองหางานใหม่ดูก็ได้มันอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้อย่าไปยึดติด อย่าไปคิดว่าตรงนี้เป็น safe zone ของเราแล้วบางคนอาจจะต้องลองแบบออกมาจาก safe zone ของตัวเองดูบ้างลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างมันอาจจะ work กว่าเดิมก็ได้มันอาจจะเป็นทางของคุณก็ได้นะคะอ่ะโอเคจบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ